ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความเมตตากรุณา Tarottt Horo Channel ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อรับชมวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือน และขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความสนใจให้เกียรติมาเป็นเพื่อนกันในโซเชียลแอปพลิเคชัน ทั้ง Facebook และ ไลน์ ด้วย ทีมงานและอาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจทุกท่านมากๆค่ะ เนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้เป็นการแสดงทักษะการอ่านและตีความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยเน้นการวิเคราะห์ปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงค่ะ อีกทั้งเนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้จะไม่กล่าวถึงการเสี่ยงโชค จะไม่กล่าวถึงการแก้เคล็ดเสริมดวงใดๆทั้งสิ้น และไม่อ้างอิงพาดพิงวิชาโหราศาสตร์แขนงอื่นๆนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดในขณะนี้ ท่านมีชีวิตราบรื่น มีความสุขดี ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆ อาจารย์ดีใจด้วยค่ะ ถือว่าท่านโชคดีมากๆ ขอบพระคุณท่านที่ให้ความสนใจในผลงาน Tarottt Horo Channel ถือเสียว่าท่านแวะเข้ามาชมผลงาน เพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านตระหนักถึงสัจธรรม อันว่าชีวิตคนเรานั้นเปรียบดังกงล้อแห่งโชคชะตา The Wheel of Fortune กงล้อนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง หากแต่มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ที่ว่ากันว่าชีวิตคนเรานั้นมีขึ้นมีลง แม้ว่าวันนี้ท่านมีความสุขล้นพ้น แต่อนาคตไม่แน่นอน อาจประสบความทุกข์ได้ ฉันใดฉันนั้น แม้ว่าวันนี้ท่านมีความทุกข์แสนสาหัส แต่อนาคตก็มีโอกาสประสบความสุขสมหวังได้เช่นกัน ดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาในชีวิต อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า เนื้อหาจากความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่จะเป็นประโยชน์ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่เป็นเพื่อน คุณผู้ชมที่เปิดใจรับผลงานอาจารย์ จริงอยู่แม้ว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่หากเรามีทัศนคติมุมมองด้านบวกเหมือนกัน เท่านี้เราก็เป็นกัลยาณมิตรกันได้ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเข้าใจ คอยปลอบใจ และให้กำลังใจทุกท่าน อาจารย์ระลึกเสมอว่า ทุกท่านเป็นคนเก่งของอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ขอให้เกียรติชาวราศีเมษเป็นลำดับแรก เนื่องจากเดือนเมษายน เป็นเดือนเกิดของชาวราศีเมษ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่สตีมพังทาลอตประจำเดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีเมษได้แก่ The Devil, Nine of Wands, Ace of Wands, Nine of Wands, Ten of Pentacles, Queen of Swords, Three of Swords, Page of Swords, Strength, Eight of Wands and Two of Swords ระยะเวลาการอ่านและตีความหมายไพ่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิต ครอบคลุมระยะเวลาหนึ่งไตรมาสค่ะ และวิดีโอคลิปนี้คือไตรมาสสอง ได้แก่เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม และเดือนมิถุนายนค่ะ เอาละเรามาดูความหมายของไพ่สตีมพังทาลอตจะบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีเมษดังนี้ค่ะ ในช่วงนี้น่าเห็นใจชาวราศีเมษบางคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน ถือได้ว่าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตชีวิตเลยทีเดียวค่ะ ราศีเมษบางคนกำลังเผชิญปัญหาหนัก อาจมีคดีความถึงชั้นศาล และคุณกำลังดิ้นรนหาทางแก้ไข โดยวิธีการไกล่เกลี่ยหนี้ แต่ก็ยังไม่พ้นวิกฤตนะคะ เพราะถึงจะมีการไกล่เกลี่ยหนี้แล้วก็ตามแต่ปัญหาก็ยังหนักอยู่ คุณไม่มีศักยภาพมากพอในการชำระหนี้ ฉะนั้นต้องดิ้นรนต่อไป ขอเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้ เพื่อให้เขาผ่อนปลนมากกว่านี้ คุณถึงจะรอดจากสถานการณ์วิกฤต เมื่อชาวราศีเมษได้ไพ่เดวิล หมายถึงชีวิตคุณกำลังเผชิญอันตราย จากปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถ้าไม่ใช่เรื่องหนี้สิน ราศีเมษบางคนมีศัตรูคู่อริที่คอยจ้องทำร้ายคุณลับหลัง หาตัวจับยาก ถือได้ว่าคุณมีศัตรูคู่อริ มีเล่ห์เหลี่ยมคิดวางแผนซับซ้อน จนคุณแทบไม่ทันเขา ขนาดราศีเมษที่เป็นธาตุไฟ ซึ่งมีพื้นฐานอุปนิสัยใจคอ ชอบการวางแผน มีปฏิภาณไหวพริบดี สามารถอ่านใจคนเก่ง อ่านความคิดคนออก มีภาวะเป็นผู้นำสูง และมีเล่ห์เหลี่ยมอีกด้วย แต่สงสัยคุณคงเจอศัตรูคู่อริ มีเล่ห์เหลี่ยมพอๆกับคุณนะคะ เข้าถึงเป็นอันตรายกับชีวิตคุณขนาดนี้ แน่นอนว่าในตอนนี้คุณกำลังหาทางแก้เกม และวางแผนกำจัดเขาออกไปจากชีวิต แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะว่าไพ่เดวิลคือการที่เราไปติดบ่วงที่ดิ้นหลุดได้ยาก แต่อาจารย์เชื่อว่าชาวราศีเมษผู้เป็นธาตุไฟ คุณจะกัดฟันทนต่อสู้กับปัญหา เพื่อพาตัวเองรอดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตให้ได้ อาจารย์จะเอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีเมษ ขอให้คุณอดทน หลังจากพ้นวันเกิดไปแล้ว ปัญหานี้อาจมีหนทางคลี่คลายลงไปค่ะ ส่วนในเรื่องการงาน ราศีเมษบางคนอุตส่าห์ดีใจ ได้โปรเจกต์ใหม่มาทำ และเคยคาดหวังว่าจะทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้า แต่ที่ไหนได้ พอทำไปสักพักหนึ่ง เริ่มมีปัญหาค่ะ และแต่ละปัญหาก็แก้ไขได้ยาก บางปัญหาคุณก็อับจนหนทาง เพราะคุณไม่มีประสบการณ์ เลยกลายเป็นว่าชาวราศีเมษบางคนได้โอกาสพัฒนาศักยภาพของตัวเองสูงขึ้น จากการเรียนรู้ในการแก้ไขปัญหา แม้ว่าราศีเมษจะเป็นคนเก่ง มีภาวะการเป็นผู้นำสูง สามารถเผชิญปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง ตัดสินใจแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วและมีหลักการ แต่ว่างานนี้ถือได้ว่าราศีเมษเจอปัญหาปราบเซียน จึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่ายิ่งดิ้นรนยิ่งเจ็บตัวค่ะ แต่จนแล้วจนรอดคุณก็ทิ้งงานนี้ไม่ได้ ต้องก้มหน้าทำต่อไปค่ะ ถ้ามองไปในทางด้านบวก งานนี้จะทำให้คุณเก่งขึ้น ได้พัฒนาศักยภาพสูงขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับค่าตอบแทน คุ้มค่ากับความเหนื่อยยากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องการเงิน ราศีเมษบางคนให้ระวังว่าคุณอาจเสียเงินประเภทว่าเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย บางเรื่องอุตส่าห์อดเอาทนเอา แต่คุณต้องมาเสียเงินในเรื่องที่คิดง่ายเกินไป มองอะไรตื้นเขินจนเกินไป คิดขึ้นมาทีไรก็โมโหตัวเองใช่ไหมคะ ราศีเมษเป็นคนวางแผนเก่ง แต่บางครั้งกลับกลายเป็นว่าเป็นปลาตายน้ำตื้น อาจเป็นเพราะคุณชะล่าใจคิดว่าไม่มีอะไร และรีบตัดสินใจเร็วจนเกินไป ก็เลยทำให้เสียเงินค่ะ ต่อมาไพ่สตีมพังทาลอตจะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีเมษว่า ราศีเมษบางคนเจอความผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า จนคุณไม่อยากหวังกับอะไรอีกแล้ว ทุกวันนี้คุณบอกตัวเองว่า อย่าได้เจอข่าวร้ายอีกเลย คุณไม่ไหวแล้ว ทุกวันนี้ก็จมปลักอยู่กับปัญหาพออยู่แล้ว อย่ามีเรื่องเข้ามาหาคุณอีกเลย ไม่ไหวแล้ว และคุณไม่อยากคาดหวังกับอะไรอีกแล้วค่ะ แม้กระทั่งใครบางคนตอนแรกเหมือนจะดี จนคุณตายใจแล้วเกือบไว้ใจเขา สุดท้ายเขาก็ทำให้คุณผิดหวังจนได้ ฉะนั้นชาวราศีเมษภาวนาว่าอย่าให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับคุณอีกเลย แต่อาจารย์จะบอกว่าราศีเมษบางคน อาจได้เจอเหตุการณ์บางอย่าง หรือได้เจอคนเข้ามาหาคุณไม่คาดฝันมาก่อน แน่นอนว่าคุณเคยผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า คุณจึงไม่ไว้ใจหรอกค่ะ ว่ามันจะเป็นข่าวดี หรือคนที่คุณจะเจอนี้เขาจะเป็นคนดี ราศีเมษหวาดผวาไปหมด แน่นอนว่าคุณต้องตั้งสติให้ได้ค่ะ แล้ววิเคราะห์เรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าในที่สุดแล้วจะมาดีหรือว่ามาร้าย และถ้าหากว่าคุณวิเคราะห์อย่างถ่องแท้แล้ว ราศีเมษบางคนอาจเจอสถานการณ์ว่า โชคชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้ชาวราศีเมษบางคน จะต้องเลือกเส้นทางชีวิตค่ะ โดยชะตาฟ้าลิขิตกำหนดสองเส้นทางมาให้ชาวราศีเมษเลือกเดิน แต่สองเส้นทางนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาทั้งสองเส้นทางเลยค่ะ ถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีเมษจะขุดเอาขุมปัญญา ศักยภาพความสามารถ และประสบการณ์มาใช้ในการเลือกเส้นทางชีวิต แม้ว่าสองเส้นทางนี้จะมีอุปสรรคและปัญหา แต่ให้คุณเลือกเส้นทางที่คุณคิดว่าที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาบนเส้นทางนั้นถนัดที่สุด เอาละชาวราศีเมษคะ เมื่อพ้นวันเกิดไปแล้ว ปัญหาหลายๆเรื่องจะค่อยๆคลี่คลายค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษทุกคนนะคะ คุณสามารถวนกลับมาดูวิดีโอคลิปนี้ในระยะ สาม เดือน ได้แก่เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม และเดือนมิถุนายน เพื่อใช้ในการวางแผนแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ เอาละแล้วเราค่อยมาติดตามดูกันใหม่ในไตรมาสสาม อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีเมษในไตรมาสสามนะคะ และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ